ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับ สาม ฟัน สาม เจาะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามสอง สามเจ็ด และ สามแปด ตัวเน้น สามหนึ่ง ชุด สาม ตัว สองศูนย์หก และ สามสามหนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ